สวัสดีครับ ผมพี่โบ้ไชยานะครับ พบกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังมิตรรักแฟนเพลง เข้ามาฟังนินทาชมรมพระเครื่องครับ ชมรมแรกที่ผมจะนินทาประเดิมเลยก็คือ ชมรมพระเครื่องหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมจังหวัดราชบุรีครับ เอาละครับ เราก็ไล่ขึ้นมา ทีละกระทู้ อันนี้ของน้องโอ๊ตปรัชญา เก็บพระสวยไม่มีคำว่าขาดทุนครับ แสดงว่าเก็บแล้วนี่ขายได้กำไรแน่นอน คนที่สองพี่ภาคภูมิภูอุดมครับผม บอกว่านี่ผมซ่อนหลวงปู่ไม่ให้เมียรู้ แยะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขอเวลาคัดหน่อยจะเอาไปประมูลทำบุญงานหลวงปู่กันครับ โอ้โห ถ้าพี่ภาคภูมิกลัวว่าภรรยาจะจับได้ เอามาฝากน้องโบ้ไว้บ้างก็ได้นะครับ ฝากแล้วก็ทำเป็นลืมไปเลย เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้สักสักยี่สิบสามสิบเหรียญก็พอ เดี๋ยวที่เหลือเอาพี่จะได้เอาไปแอบภรรยาได้ง่ายๆครับ เพราะว่าพระมันเยอะมันแอบยากนะพี่ภาคภูมิ อืม คราวนี้มาถึงน้องนัทครับ โอ้ น้องนัทที่เพิ่งแต่งงานไปก็ขอแสดงความยินดีด้วย น้องนัทก็เอาภาพหลวงปู่หนูคาถาไขว้นะครับ เหรียญไข่ใหญ่อันดับหนึ่งของหลวงปู่ทั้งหมดไม่มีเหรียญไหนฮอตเท่าเหรียญนี้อีกแล้ว ก็สวยเลยนะเนี่ย คัดแต่เฉพาะผิวออกสีแดงเพลิง เอามาโชว์นะครับ นะ มีด้านหลังไหมน้อน้องนัทนี่ <laughs> น้องธนากรมาแซวบอกว่า สีน่าจะยังไม่แห้งครับพี่นัท <laughs> น้องนัทบอกว่าตากไว้นานแล้ว ไม่ยอมแห้งสักที นี่เดี๋ยวนะผมขอกลับไปนี่นะโอ้เก็บผ้าสวยไม่มีคำว่าขาดทุนขอดูหน่อยนี่โอ้ผิวนี่โอเคเลยนะเนี่ยชึบของน้องโอ๊ตข้ามมาข้ามมาข้ามมา ใครน้องสาโรธหลังจากหวยออกหลวงปู่จะเยียวยาทุกอย่าง อืม พูดจายังกระโดนหวยรับประทานเลยนะครับเนี่ย น้องสาโรธโอ้น้องโอ๊ตปรัชญาโหนี่เจ้ากรมแม่ครัวเลยนะเนี่ย กี่เหรียญวะเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามโอ้โห ตายแล้วสิบสามนี่ก็ล่อเข้าไป โอ้ยสามสิบสี่สิบห้าสิบเท่าไหร่เนี่ยสามสี่สิบสองห้าสิบสองห้าสิบสามเหรียญครับ เน้นไปแม่ครัวอะไรเนี่ย ขอพี่โบดูชัดๆ อ๋อ เป็นแม่ครัวสองหกโอ้โห นี่ เยอะจริงๆเว้ยโห น้องสาโรธแม่ครัวเหมือนกัน เนื้อพิเศษทั้งนั้นเลย พระน่ารักจริงๆครับ นี่ผมจะลักเรียงจากเหรียญบนซ้ายมือมาก่อนเลย <laughs> ชวบอันนี้ก็น้องสาโรจน์บอกว่าไป test มาแล้ว ใช้เครื่องมือในการ test นะครับ test องค์ประกอบของธาตุ ทีหลายพันนะเนี่ยผมก็เคยไปอยู่ครั้งหนึ่งเอาเหรียญเจ้าคุณนอไป คราวนี้น้องสาโรจน์ สุดประเสริฐบ้านคนทำเงินขอโปรโมทงานครบ ไปเขาเรียกงานปีหรืองานประจำปีครบรอบวันมรณะของหลวงปู่หนู ปีนี้จะจัดในวันที่แปดถึงสิบกันยายนนะครับก็คือเดือนหน้านี่แหละปีสองห้าหกห้าจะจัดวันที่เก้าและสิบศุกร์และเสาร์เวลา สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีการจัดซุ้มเพื่อแสดงวัตถุมงคลของหลวงปู่และรับตรวจเช็ควัตถุมงคลทุกชนิดโดยผู้เชี่ยวชาญอีกทั้งจะมีการจัดประมูลวัตถุมงคลของหลวงปู่เพื่อนำเงินเข้าทำบุญที่วัดจึงขอเรียนทุกท่านมาเที่ยวและทำบุญร่วมกันที่วัดกัน ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปัจจุบันในวิหารของขวงโทษทีครับเป็นรูปปัจจุบันในวิหารหลวงปู่นะครับ ก็จะมีชาวบ้านเอาพวงมาลัยมาแก้บนหลวงปู่ แล้วก็รูปสังขารของหลวงปู่ที่อยู่ในโลงแก้วนะครับ อันนี้เป็นรูปปั้นหุ่นแล้วก็คาถา บูชาหลวงปู่หนู ชุบ น้องยุทธมาไง น้องยุทธบอกว่า ผมยกไปให้เช็คด้วยนะครับนี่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  เออน้องสาโรจน์น้องยุทธมาสไตล์ถ่อมตัวแบบนี้น้องสาโรจน์ก็ต้องตอบไปในสไตล์ถ่อมตัวกว่าว่าว่าจะเชิญ น้องสรายุทธเนี่ยแหละครับมาเป็นผู้เชี่ยวชาญพอดีเลย น้องยุทธก็บอกว่าไปขอดูดีกว่าพี่กลางคืนผมไปจากนครปฐมน่าจะไม่นาน ส่วน คนอื่นก็มาสาธุการกันนะครับ อืม คราวนี้น้องประเสริฐบาร์เบอร์บอกเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆเด็กชอบมากเลยครับอันนี้คือเหรียญหลวงปู่หนู เออโทษทีครับเหรียญของขวัญองค์หนุมานส่วนใหญ่ให้เด็กแขวนเหมาะครับเพราะเหรียญเล็กนิดเดียว เล็กดีรถโต อ้าวชมรมผม ชมรมหลวงปู่หายไปไหนเอาใหม่นะครับ โอ้โห หรือว่า จะ ค้างเลยครับนี่ <laughs> โอ้ อ่ะโอเค อ่า ได้ของน้องโอ๊ตปรัชญาอีกหนึ่งเหรียญ ที่รู้สึกน้องโอ๊ตปรัชญาแกจะ เล่นเหรียญในนี่จังเลยวิ เหรียญอะไรเนี่ยรุ่นเอ่อมหาเมฆนะครับ มหาเมฆา รู้สึกน้องโอ๊ตแกจะเน้นเหรียญรุ่นนี้แฮะ อันนี้ปิดท้ายด้วยของพี่ภาคภูมิแล้วกันครับ พี่ภาคภูมิจั่วหัวว่า ถ้าจะพาสองสามคู่นี้ไปทำบุญที่ตลาดจะดีไหมนะ ประมาณนี้ครับ น้องโอ๊ตปรัชญาโอ้โห <laughs> อืมหน้าตีมือจริงๆเนี่ยนี่เหรียญ เอ่อมหาเมฆหายไปจากท้องตลาดนี่เป็นเพราะน้องโอ๊ตแล้วเนี่ย อืมวันนี้ก็ขอจบการนินทาเซียนพระราชรีไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ